สวัสดีทุกคนท่านนะเราอยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลย วันนี้เรามาอยู่กับ4อันดับมือถือที่น่าซื้อน่าใช้ที่เพิ่งเปิดตัวมาและราคาคุ้มค่า ผมจะจัดอันดับมาแต่ราคาที่แพงที่สุด ถึงราคาที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับผม อันดับที่ 4 ได้เป็นของ HONOR 200 Smart 5G รุ่นนี้บอกเลยว่าโดดเด่นมาหนึ่งเลย กล้องและยังสามารถใช้ 5G ได้ด้วยรุ่นนี้ สเปคคร่าวๆก่อนเลยหน้าจอรุ่นนี้ให้มาที่ 6.77 นิ้ว แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับอัตรา refresh ที่ 120 เฮิร์ตซ์แบตเตอรี่มาที่ 5,200 มิลลิแอมป์ชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 35 วัตต์ ส่วนสเปคของทางด้านกล้องกล้องหลังให้มาถึง 2 ตัวเลย เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ depth อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกันส่วนกล้องหน้าแน่นอนเลยทุกคนว่า 5 ล้านพิกเซล ส่วนทางด้านของ CPU รุ่นนี้ใช้เป็นของ Snapdragon 4 Gen 2 ซึ่งถามว่าเก่าไหมก็เก่าแล้วแต่ว่ายังแรงอยู่นั่นเอง คือสเปคที่เขาให้มาคือคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่า rate ราคานี้เนี่ย มันไม่ได้แพงมากก็สเปคต้องเข้าใจด้วยเนาะ ส่วนการเชื่อมต่อรุ่นนี้บอกเลยว่ารองรับ Wi-Fi 5 5G แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 ซึ่งเวอร์ชัน Bluetooth คือไม่ได้ใหม่มากก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ยังมาพร้อมกับทุกคนระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งมีสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card เพิ่มได้ แต่ว่านี้เนี่ยให้แรมสูงสุดอยู่ที่ 16 ส่วนความจุอยู่ที่ 256 ซึ่งผมบอกเลยว่าใช้งานได้สบายๆแล้ว ผมก็ใช้อยู่ 256 กับ 128 กิกนั่นแหละ แล้วก็รุ่นนี้ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP64 ส่วนทางด้านของราคารุ่นนี้บอกเลยว่าแพงสุดที่ผมหยิบมาแล้วเนาะก็อยู่ที่ 6,799 บาท ก็ถือว่าอยู่ในเรทกลางๆเลย ส่วนอันดับที่ 3 ตกไปของ realme C75 รุ่นนี้บอกเลยว่าโดดเด่นมาที่ความคงทนคงทานที่เขาให้มาถึง IP69 เลย ส่วนสเปคของหน้าจอ รุ่นนี้บอกเลยว่าให้จอใหญ่มาที่ 6.72 นิ้วเลย อัตรา refresh รุ่นนี้ให้มาที่ 90 เฮิร์ตซ์ส่วนสเปคของทางด้านกล้องเนี่ย แต่ดูในภาพคือ 3 กล้อง แต่ความจริงมีเพียงแค่ 2 กล้องเท่านั้นเองก็คือ 50 ล้านพิกเซลกับตัวหนึ่งคือ 2 ล้านพิกเซล ไม่ได้ระบุว่าเป็นกล้องอะไรนะ เป็นกล้องเสริมนะ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ลำโพงคู่สเตอริโอรอบทิศทาง ส่วนรุ่นนี้แบตเตอรี่ให้มาก็ถามว่าเยอะไหมเยอะพอสมควรเลย 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 45 วัตต์เลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ รุ่นนี้แน่นอนครับ 4G แล้วก็เวอร์ชันบลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.0 ส่วน Wi-Fi 5 แล้วก็ถือว่ายังดีอยู่นะ พอร์ต Type C 2.0 ส่วนรุ่นนี้ใช้ CPU เป็นของ MediaTek Helio G92 Max ซึ่งเป็น CPU รุ่นใหม่แล้วด้วย แต่ว่ารุ่นนี้เป็น 4G นะ โอเค ส่วนทางด้านของราคารุ่นนี้ตอนเปิดตัวอยู่ที่ 5,999 บาท แต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นปีใหม่อยู่ลดทันที 1,000 บาท จาก 5,999 บาท เหลือเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจครับรีบกดเลย ตอนนี้ยังลดอยู่เลยนะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 นะครับผมตกเป็นของ Honor X7c นะครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่าโดดเด่นมาด้วยหน้าจอความใหญ่ถึง 6.77 นิ้วเลย อัตรา refresh rate รุ่นนี้มาอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์เป็น HD Plus อีกต่างหากทุกคน ส่วนสเปคของทางด้านกล้องกล้องหลังให้มาถึง 2 ตัวเลย เลนส์หลักทุกคน 108 ล้านพิกเซล ซึ่งใหญ่มากๆใน rate ราคานี้ ส่วนอีกเลนส์หนึ่งก็คือ 2 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ depth นะครับผม ส่วนกล้องหน้าทุกคนรุ่นนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนรุ่นนี้ใช้เป็นพอร์ต Type C เวอร์ชัน2.0 รองรับ Wi-Fi 5 แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น 4G เท่านั้นเองเพราะว่าใช้ชิปเซ็ตเป็นของ Snapdragon 685 แล้วก็รุ่นนี้ไม่ได้รองรับการใส่ SD card เพิ่มแต่ว่ารุ่นนี้แรมสูงสุดที่ 8 เลยแต่มีรุ่นแรม 6 แรม 8 แล้วก็ความจุที่ 128 256 เลย อ๋อลืมบอกเรื่องแบตเตอรี่ไปรุ่นนี้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เนาะเรารับชาร์จไฟที่ 35 วัตต์ สแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องเช่นเดียวกับตัวอันดับที่ 4 นะครับ ส่วนรุ่นนี้สงวนราคามาอยู่ที่ 5,599 บาท แถมรุ่นนี้ยังมีส่วนลดอีกต่างหากทุกคนอยู่ที่ 4,999 บาท เท่ากับตัวอันดับที่ 3 ของเราเลย โอเค ต่อไปอันดับที่ 1 ตกเป็นของ Realme นั่นเอง Realme Note 60x ซึ่งรุ่นนี้ผมบอกง่ายๆเลยว่าผมขายอยู่ก็ลดราคาแบบกระหน่ำแรงมากทุกคน ทางแบรนด์เขาเนี่ย คือรุ่นนี้สเปคคร่าวๆกันก่อนเลยสำหรับคนที่สนใจ เพราะว่าผมก็ทำคลิปไปแล้วด้วยแหละ จริงๆเนาะโอเค รุ่นนี้คือหน้าจอให้ความใหญ่เป็น 6.74 นิ้วเลย อัตรา refresh rate รุ่นนี้สามารถปรับได้ 1-90 เฮิรตซ์เลย แล้วก็รุ่นนี้การสู้แสงแดดอยู่ที่ 560 nit แล้วก็รุ่นนี้ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP 54 แถมสเปคของด้านกล้องก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยทุกคนใช่ รุ่นนี้เนี่ยกล้องหลักที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังคือตัวเดียวนะ อีกอันนึงคือกล้องหลอกเฉยๆ ส่วนสเปคกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ส่วนตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงทุกคน แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 10 วัตต์ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยเป็นสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือ ปุ่มเปิดปิดเครื่องเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นก็ได้ทุกคน คือใส่ SD card เพิ่มได้ สูงสุดถึง2เทราไบต์เลย ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ตัดแจ็ค 3.5 ออก ถ้าใครชอบใส่หูฟังที่มีสายครับจัดได้ ราคานี้คุ้มแน่นอนทุกคน ส่วนรุ่นนี้ใช้ CPU เป็นของ Unisoc T612 ถามว่าแรงไหมก็อย่าไปเล่นเกมหนักมากก็แล้วกัน เพราะว่าเรทราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว รุ่นนี้นะครับผมทุกคนตอนเปิดตัว ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท กับตัว 3,999 บาท แต่ว่าตัว 4999 เนี่ย ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ 2,799 บาท ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ครับ รุ่นตอนนี้แหละ คุ้มมากกดได้เลย เดี๋ยวใต้ลิงก์คลิปนี้ใส่ไว้ให้เลย เพราะว่า ตอนผมไลฟ์สดปักตะกร้าขายเนี่ย โอ้โห ทุกคน คือผ่านมาวันเดียวหมดสต็อกครับทุกคน ใช่ ผมไม่ได้ของผมนะ ผมเป็นในหน้า ติ๊กต๊อก โอเค เรื่องในหน้า ติ๊กต๊อก แต่ผมสอนให้เหมือนกันเนาะ คือรุ่นนี้คุ้มมากจริงๆสำหรับคนที่หางบราคาประหยัด เพราะว่าค่าตัวแรม3พูดตรงๆนะ ตัวแรม3เนี่ย รอม64เนี่ย ตอนนั้นวันปีใหม่เลย 31 ราคาอยู่ที่ 1,999 บาท คุณพระผมบอกเลยว่าคุ้มมาก สำหรับใครอยากซื้อเนี่ย สุดจริงๆ โอเค แถมอีกหนึ่งแล้วกัน อันดับที่0ครับผม Infinix Hot 50 Pro Plus รุ่นนี้ผมใช้เองก็เลยบอกได้ คือตอนนี้มีสีพิเศษด้วยทุกคน ราคาเต็มนะ สีพิเศษ 6,999 บาท แต่ว่าตอนนี้ลดอยู่ที่ 5,999 บาททุกรุ่นเลย ทั้งสีพิเศษแล้วก็สีธรรมดา ก็ผมใช้คือสีแบล็ค แต่ว่าเฮ้ย มันกลายเป็นสีน้ำเงินขึ้น ผมก็งงเหมือนกัน แต่สเปคเขาเขียนมาอย่างนั้น ใช่ คือรุ่นนี้เอาง่ายๆเลย CPU แรงมาก MediaTek Helio G100 แรง เล่นเกมสบายลื่นๆทุกอย่างเลย กล้องหลังกล้องหน้าดี สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีสแกนใบหน้ามาให้ด้วย ระบบรักษาความปลอดภัย รองรับ มาตรฐานต่างๆ ครบหมดเลย แล้วก็เคลมยาวๆ ใช้งานยาว4ปี แถมทุกอย่างด้วยในกล่องอะสายชาร์จ อะแดปเตอร์ fast charge เคส ฟิล์มกระจก อีกนิดนึงแถมโฉนดที่ดินให้ละ คุ้มจริงๆทุกคนถ้าใครอยากซื้อนะ ก็รุ่นนี้ผมไม่ขอบอกสเปคมาก เพราะว่าแรงอยู่แล้ว ผมใช้เองด้วย มันไม่ใช่อะไรหรอก ผมทำไปแล้ว แต่ผม แปะลิงก์คลิปที่ผมทำเอาไว้แล้วให้ใต้คลิปนะทุกคนโปรโมทของตัวเองเอาอีกเรา โอเคนะครับผมทุกคนก็ เหมือนกันนะครับชอบกันรักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่ช่วยมาดูใน YouTube ผมด้วยครับ คือ น้อยมากจริงๆขอแบบ สัก10 Subscribe 10 วิวขอเถอะนะคลิปนี้ ก็โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยปีใหม่แล้วนะทุกคนนะผมก็จะกลับมาลงคลิปอย่างจริงจังเหมือนเดิมจริงๆเขาลงทุกวันอยู่แล้วใน ติ๊กต๊อก อ่ะก็โอเคฝากกันกดติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมมาดูใน YouTube กันบ้างนะครับ